สวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่ารถของเราช่วงนี้นะครับอัปเดตทุกวันทุกวินาทีนะครับเพราะเรามีรถเข้าใหม่ <coughs> ค่อนข้างมากนะครับผม วันนี้นะครับเจอรถพิเศษแล้วกันนะครับผมเชิญเลยครับ เจอเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Adventure ไทยรุ่ง Made in Thailand นี่บอกเลยรถคันนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยครับ ได้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ได้เป็นเครื่อง 4JJ นะครับบอกเลยว่าสุดยอดแน่นอนนะครับคันนี้นะครับมาด้วยสีดำดูๆแบบนี้เลยครับผม แต่บอกเลยราคาในโคตรล้าวเลยนะครับใครถือตังอยู่ประมาณ120,000นี่บอกเลยมีทอนแน่นอนนะครับเชิญชมรอบๆคันเลยครับ นี่ คันนี้นะครับได้ล้อแม็กนะครับลาย 90 ด้วยนะครับ พร้อมรัดยางมิชลินใหม่ๆเลยครับผม เชิญชมรอบๆคันเลยครับ นี่ Adventure เนี่ยมันเป็นเบาะ3แถวนะครับ นั่งได้7ที่นั่งนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ราวหลังคามีให้นะครับเปิดที่ใครชอบแบบ สไตล์นี้นะครับเดี๋ยวนี้เรามีรถทุกสไตล์นะครับนี่ โลโก้นะครับ Made in Thailand นะครับผมแน่ เดี๋ยวเชิญชมนะครับภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับเชิญชมภายในเลยครับ โอ้โหคันนี้นะครับผม นี่เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับฝ้าใหม่ๆนะครับแล้วก็นี่ครับ คอนโทรลหน้าหุ้มลายคาร์บอนในเรียบร้อยนะครับจออะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดนะครับ แต่ใช้ได้ทุกตัวนะครับแอร์เย็นนะครับผมเพลงเพราะแน่นอนคันนี้นะครับเดี๋ยวใส่หน้ากากตัววิทยุให้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 300,000 กิโลนะครับถือว่าไม่ได้เยอะนะสำหรับรถปี 05 นะครับเกียร์นะครับ แน่นทุกเกียร์ครับผมเช่นเคยครับภูมิลองเกียร์ทุกคันนะครับ เดี๋ยวเชิญชมห้องโดยสารไปแล้วไปที่ห้องเครื่องเลยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับอากาศค่อนข้างดีฝนไม่ตกก็มี เวลานะครับโอ้โห คันนี้นะครับผมนี่ครับผม คานหน้าเดิมครับเพจเดิมโรงงานครับ แก้มซ้ายฝาไม่มีขยับครับฝากระโปรงเดิมครับหน้าตาถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะ โอ้ใช้ได้เลยครับห้องเครื่องนะเงาวับนะครับเพราะเราเพิ่งลงน้ำยามานะครับไม่ใช่อย่างนี้คันนี้ห้องเครื่องปกติมันก็ใหม่อยู่แล้วนะครับแต่เรามาบิ้วให้มันใหม่กว่าเดิมอีกนะครับ แบตเตอรี่ก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 i-TEC นะครับเชิญฟังเสียงเครื่องไปเลยครับ บอกเลยคันนี้นะครับเฉพาะเครื่องยนต์ก็คุ้มแล้วนะครับเครื่องยนต์ 3,000 DDI i-TEC นะครับ Common Rail นะครับผม Intercooler Turbo นะครับ เสียงเครื่องเพราะๆนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ราคาคันนี้ครับนี่ เสียมตังร้อยเลยนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ย้ำนะครับ คันนี้เป็นเจ้า isuzu D-Max นะครับ Adventure ไทยรุ่ง Made in Thailand นะครับผม โอ้โห เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2005 นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะครับ ภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 109,000 บาท ย้ำ 109,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบมาเอาเลยคันนี้นะครับ รถดีๆ สวยๆ แบบนี้บอกเลยว่าสุดแน่นอนที่ภูมิรถสวยนะครับ ใครติดต่อเราได้ติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ TikTok Facebook YouTube หรือทาง ไลน์นะครับ บอกได้เลยว่าสุดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ